องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ดูแลประชาชน
อบจ.ภูเก็ตร่วมจัดรถบุพชาติแห่เสาหลักเมืองจำลองรอบจังหวัดภูเก็ตเพื่อให้ประชาชนได้สักการะ เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับพิธีติดตั้งเสาหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตบ้านเมืองใหม่หลังจากมีการบูรณะปรับปรุงแทนศาลหลักเมืองหลังเก่าโดยในส่วนของอบจ.ภูเก็ตซึ่งได้รับมอบหมายให้จัดรถบุพชาติแห่เสาหลักเมืองจำลองเสาบริวารและยอดเสาหลักเมืองรอบจังหวัดภูเก็ตในระหว่างวันที่ 2-4 สิงหาคม 2566 เพื่อให้ประชาชนได้สักการะโดยมีนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายเรวัต อารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายทิวัฒน์ศรีดอกบวบรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคณะสอบจ.และเจ้าหน้าที่เข้าร่วม ซึ่งรถบุพชาติได้เคลื่อนขบวนแห่ออกจากสำนักงานอบจ.ภูเก็ตไปวัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงเพื่อประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสาหลักเมืองหลังจากนั้นเคลื่อนขบวนต่อไปยังพื้นที่ต่างๆทั้ง3อำเภอเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมสักการะ อย่างไรก็ตามการจัดพิธีติดตั้งเสาหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตนั้นได้มีการจัดพิธีอย่างต่อเนื่องสมโภชเสาหลักเมืองระหว่างวันที่ 5-6 สิงหาคมและในวันที่ 7 สิงหาคมเป็นพิธีติดตั้งเสาหลักเมืองโดยมีหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวภูเก็ตเข้าร่วมจำนวนมาก อบจ.ภูเก็ตชวนชมงานนิทรรศการภูเก็ตเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์วันที่ 12-31 สิงหาคมนี้ณ ศาลาประชาคมจังหวัดภูเก็ตเพื่อส่งเสริมผลักดันภูเก็ตไปสู่เมืองศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมกับสมาคมศิลปินทัศนศิลป์นานาชาติแห่งประเทศไทยจัดนิทรรศการภูเก็ตเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ขึ้นณ ศาลาประชาคมจังหวัดภูเก็ตซึ่งจัดให้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีนายเรวัต อารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนางอัญชลีวานิชเทพบุตรนายกสมาคมสตรีสร้างสรรค์สังคมไทยนายประสบเรียกเงินผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนายสมศักดิ์รักสุวรรณที่ปรึกษาสมาคมศิลปินทัศนศิลป์นานาชาติแห่งประเทศไทยคณะศิลปินสมาชิกกลุ่มสตรีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม โดยนิทรรศการดังกล่าวเปิดแสดงระหว่างวันที่ 12-31 สิงหาคม เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.โดยได้รวบรวมผลงานที่หลากหลายของศิลปินที่มีชื่อเสียง รวมแล้วกว่า 150 ภาพ ผลงานประติมากรรมจำลอง 8 ชิ้น โดยผลงานภาพวาดทางศิลปินจะส่งมอบให้กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกว่า 60 ชิ้น นอกจากนั้นจะมีการคัดเลือกผลงานประติมากรรมเพื่อสร้างที่จังหวัดภูเก็ตอีกส่วนหนึ่ง นายเรวัตกล่าวว่าการจัดนิทรรศการในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาจังหวัดภูเก็ตให้เป็นเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ในระดับนานาชาติ รวมทั้งเพื่อสร้างเสริมมูลค่าด้านศิลปะวัฒนธรรมของเมืองภูเก็ต สู่ความร่วมสมัยระดับสากล และสร้างอัตลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว สู่การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และช่วยเพิ่มอัตลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต เพื่อก้าวต่อไปของการพัฒนาจังหวัดภูเก็ตไปสู่เมืองศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ไทยแลนด์เบนาเล่ นายกอบจ.ภูเก็ตร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOA ขับเคลื่อนการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOA เสาหลักด้านการศึกษา Education Hub ภูเก็ตเมืองศูนย์กลางการศึกษานานาชาติ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดภูเก็ตโดยการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเพื่อขับเคลื่อนการศึกษาภูเก็ตสู่ความเป็นสากล โดยมีนายอรรถพลสังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงาน พร้อมมอบนโยบายในการขับเคลื่อนการศึกษา ซึ่งมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นางนุชรัตน์ประสิทธิ์สินชัย ศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต ผู้บริหารการศึกษาในสังกัดอบจ.ภูเก็ตผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการใน 4 องค์กรหลัก หน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษา ภาคประชาสังคม ภาคเอกชนในจังหวัดภูเก็ต จำนวน 147 หน่วยงานเข้าร่วม ณ โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ การลงนามความเข้าใจ MOA เสาหลักด้านการศึกษา Education Hub ภูเก็ตเมืองศูนย์กลางการศึกษานานาชาติ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้แนวทางในการพัฒนาขับเคลื่อนการศึกษาสู่สากล เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับผลงานการขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัด เพื่อจัดทำบันทึกความเข้าใจ MOA ระหว่างผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานองค์กรสถานศึกษาใน 8 ด้าน ที่ครอบคลุมเรื่องคุณภาพการศึกษา การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และกลไกการทำงานในเชิงพื้นที่